ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องญาญ่านะคะ จะมาสาธิตวิธีการทำชุดว่ายน้ำแบบ ทูพีซ นะคะ ให้กับตุ๊กตาแสนน่ารักที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะลูก เริ่มกันเลยไหมคะลูก
นี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษผ้าที่แม่ไปตัดชุดมาแล้วแล้วก็เหลือ
นี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่มันเกินออกมาชิ้นเล็กๆอะค่ะ มาทำชุดนะคะ ส่วนว่าจะกำหนดขนาดของผ้าเท่าไหร่แล้วแต่ขนาดของตัวตุ๊กตาที่เรามีอยู่นะคะ
ไป
เดี๋ยวเราจะเทียบแล้วก็ลองจะตัดให้ดูนะคะ
นี่เอาเอา
อันนี้สตรอเบอรี่ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะลูก <laughs> ก่อนอื่นนะคะ นี่คือเศษผ้าที่ยื่นออกมา
ให้ยืดออกมา
ที่เหลืออยู่ที่เหลืออยู่ชิ้นใหญ่พอสมควรเพราะว่าแม่เอาไปตัดชุดแล้วเหลือเยอะ แต่ว่าใครที่จะมีเศษเล็กๆกว่านี้ก็สามารถจะทำได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวตุ๊กตา
มันนั่งเหลียก่อนเกม
ค่ะมันเหลือมันเหลือลูก แล้วอุปกรณ์ที่ต้องทำต้องมีก็คือไม้บรรทัดใครจะเป็นตลับเมตรวัดผ้าก็ได้
ออกบักเกอร์ไหม
ไอ้ย่าอย่าแย่งแม่สิลูก
อ่ะ
แล้วก็สีเทียนค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีไม่มีที่ขีดผ้าเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นสีเทียนสำหรับใช้สำหรับวาด ให้บาร์บี้นอนลงนะคะ ก็จะกะขนาดของเฉพาะ
ให้อาน่านอนลง
เฉพาะส่วนของกางเกงก่อนนะคะ ก็นอนลงแล้วก็กะที่เอวของกางเกงขีดหนึ่งเส้นก่อนค่ะ
ขีดหนึ่งเส้นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวย่าอย่ามาขีดกับแม่ เดี๋ยวนะคะ พอนอนลงปุ๊บก็จะเห็นละ เห็นช่วงเอวของบาร์บี้ใช่ไหมคะ ช่วงเอวของตุ๊กตา แล้วก็จะขีดไปหนึ่งเส้นค่ะ นี่เลยนะคะ ช่วงที่สองยกขาขึ้นค่ะ แล้วก็ขีดช่วงเอ่อกางเกงอะค่ะ ช่วงเป้ากางเกงอะนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเหมือนลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ขีดเป็นเส้นตรงไปเลยค่ะ นี่คือช่วงบนก่อนนะคะ มีเดี๋ยวย่าอยู่เฉยๆสิลูก เนี่ยค่ะ ทีนี้ระหว่างช่วงต่อเราจะเว้นช่วงประมาณหนึ่งเซน ระหว่างเป้ากางเกงอะนะคะ
ว่าด้วยความเป็น
อืมย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน ย่าเดี๋ยวก่อนนะคะ ทีนี้บาร์บี้กลับหัวมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทีนี้ก็เอาค่ะ เอาเป้ากางเกงที่เราให้ห่างนะคะ อย่างละหนึ่งเซนนะคะ เพื่อที่จะวัดรอบขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ดูที่เอวกางเกงค่ะ เอวกางเกงนะคะ ไว้สำหรับมัดนะคะ เป็น ทูพีซ ค่ะ
เนี่ย
ค่ะหลังจากนั้นค่ะ
นี่เอานั่ง
เราก็เริ่มวาดเลยค่ะ วาดตามรอยที่เราทำไว้นะคะ ก็กะขนาดได้นะคะ
ตามตาม
ไม้บรรทัดแม่อยู่ไหนคะลูก
นี่ค่ะ
อันนี้เรามาทำแบบง่ายๆนะคะ
แต่ว่าแบบนี้มากมาก
เอาเดี๋ยวก่อนค่ะ
มามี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 
น้องญาญ่าจะไม่ยอมเลยนะคะ
ยาย่าจะยอมอยู่
ญาญ่าจะยอมอยู่อ้าย <laughs> เดี๋ยวแม่ใช้แม่ใช้สมุดก็ได้ค่ะ ใครไม่มีไม้บรรทัดเอาค่ะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรอะค่ะ หรืออาจจะเล็กกว่านั้น แต่ถ้าเล็กมากเวลามัด เวลาเอาไปมัดเป็นทูพีซอะค่ะ มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะหลุดง่ายหรืออาจจะขาด เพราะว่าเราทำแบบง่ายๆไงคะ ตัดให้ดูค่ะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ได้ได้ชุดนี้มาแล้วค่ะ นี่ทูพีซเล็กๆของบาร์บี้นะคะ ไม่ต้องเย็บค่ะ มัดเอา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูเลยนะคะ ก็กะระยะค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ส่วนของกางเกงแล้วอะค่ะ เกงบาร์บี้แล้วนะคะ ก็ตกแต่งสวยงาม ก็จะมีเศษผ้าเหลือออกมานะคะ ก็เก็บค่ะ ม้วนเก็บนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ทำเป็นโบด้านข้างก็ได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะทำเสื้อให้อันนานะคะ ก็จากเศษผ้าอีกค่ะที่เหลืออยู่นะคะ
ต่อไปเลยค่ะ
เสื้อก็ไม่ยากเลย เราก็จะเอาเศษผ้าที่เหลือเงี้ยค่ะ กะตามขนาดของตัวตุ๊กตาของเรานะนะคะ น้องย่าใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะ
อื
พับอีกด้านหนึ่งเข้ามาก่อน
ม
อ๋อ ปลิวปลิว อ่า
ปักขนได้นะคะ
ค่ะ พับสองด้านเข้ามาหากันนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดที่เสื้อของตัวเอลซ่าอันนาเนี่ยนะคะ เราจะใช้ยางรัดผมที่มีอยู่ที่บ้านค่ะ เราจะไม่มัดข้างหลังแบบนี้ ถ้ามัดข้างหลังแบบนี้ ง่ายจริงแต่ว่ามันหลุดอะค่ะ เราต้องใช้ยางรัดผมช่วย ทีนี้เราต้องมากำหนดก่อนว่าเราจะให้มันขนาดเท่าไหร่ค่ะ ประมาณอย่างละครึ่งอะค่ะ นี่ให้เหลือข้างหลังไว้นะคะ ครึ่งปุ๊บเอายางรัดผมรัดสองมุมด้านไว้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากะขนาดได้แล้วค่ะ เราก็จะมัดในลักษณะนี้ค่ะ นี่ ใช้ยางสีเดียวกันก็ได้ค่ะ นี่ มัดในลักษณะนี้ค่ะ มัดให้ยาวขึ้นมาค่ะ
เอากระดาษทิ้งนะคะ
หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาประกบที่ตัว
จะมา
ของบาร์บี้ของเรานะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้
อ่า ทีนี้ดูข้างหลังค่ะ เมื่อประกบปุ๊บ นี่ค่ะ สังเกตว่าอย่างละครึ่งนะคะ เหลืออยู่ เราก็จะเอาเนี่ยค่ะ
หายาเดี๋ยวก่อน
เชือกมาเกี่ยวกับแขนฝั่งเนี้ยค่ะ อ่า ยางรัดผมมาเกี่ยวกับแขนฝั่งนี้ค่ะ แล้วของฝั่งนี้ นี่ ก็ดึงมาเลยค่ะ เกี่ยวมีฝั่งหนึ่งค่ะ แน่นแล้วค่ะ โอ้โห ย่า <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็จะตัด
มีมานี่
ใช้พอดีแล้วเราก็จะเอายางรัดผมเกี่ยวไปที่คอของอันนานะคะ อ่าดูวิธีค่ะ
ไม่แม่ฟังเรียนเพ่ไปอีกนิดดีนะ
นี่ค่ะ ตัดให้เสมอมาทางนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ตัดมาทางนี้ค่ะ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะนี่
อันนี้ ใช้ยาอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ส่วนที่เกินออกไป เก็บมุมให้ละเอียดค่ะ
อืมอืมอืมอื
นี่ค่ะ ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะใช้ยางรัดผมมัดแล้วก็เกี่ยวไปที่คอของอันนานะคะ
เอาสี เอา ไม่ไหวเอา
ไม่ไหวนะคะนี่ค่ะ เก็บมาแล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวไปที่คอของอันนาได้เลยนะคะ
ไปไม่ไป ไม่ไป
เสร็จแล้วค่ะ
คนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
<laughs> ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ โอเคไหมคะ เป็นรูปโบข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ชุดของอันนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> น่ารักไหมคะ
ใช้ยามัดผมไม่ได้
น่ารักไหมคะลูก
น่ารักนะ
ใช้เศษผ้าแล้วก็ยางรัดผมนะคะ แล้วก็กรรไกรสำหรับตัด แค่นี้ก็ได้ชุดว่ายน้ำของอันนาน่ารักน่ารักแล้วนะคะ วันนี้ย่าต้องบ๊ายบายก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมเพื่อเพื่อด้วยนะเอลซ่ากับนุกนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ